อ๋อมายินมายิน ไปไกลเด้อเฮ้ยเฮ้ย โยโยโย วันว่างครับวันว่างของเรา
เจ๊ร้อยเจ๊ร้อย ไป
นี่ฮะ
มาขับหัวทำไม
จุดไปไกลได้ปีน
เรื่องผมกำ
วันว่างของช่องแปดนะ
สอน
อย่าเสลียงนะครับเจ้านี้
ดูคนไม่ต่ำนะฮะ
จะจะจะปะไนได้
คนไหน
เยอะเยอะเยอะต่ำเลยนะ
เฮ้ย ตึกกับปะไนบ่เนี่ย
คนไหน
อันนี้ก็น่าจะเป็นการทำ ทำแล้วครับนี่
ทำการ
ประมงเหรอ
ประมงเรือนะครับ
เอาแล้วครับนี่ ส่วนมากปีนี้นาแล้วครับปลาแล้วครับนี่
ปนาย
<laughs> ก็น่าจะเป็นปลาในนะครับแล้วก็ปลาอะไรครับ
ปลายี่สุ
ฮะ
ยี่สุ
สงเงงเหรอ
เข่งมาเลย
เออปนูน
ปลาอะไรอีกครับเขียวแล้วครับ
ปลารถ
เขียวแล้วครับสนิมเด็ก เขียวอะไรก็
เข่งนะปลาเข่ง
โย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 
ดูเฮ้ยมันมาไกลคนละได้นี่ฮะ คืนฟังนะไม่น้ำเลิกก็ได้ เอามันยิน
สุนัขเป็ดเฮ้ย
เอาเยาะมันบอ คืนได้ยังไปเต็กเอ้าหาย
ซะ
ย่านได้
คืนนะผู้ฮะตั้งคืนได้
ลบลบ
ตั้ง อ่ามาหักเตะ
โยโยโยโอ้ลึกแท้นี่
โอ้เครื่องไหม แล้วบัดนี้
วัน
เอาเอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ทางไหม
เออต้องต้อง
ดู ห้าไปเขา
ไปดิ
ไปพื้น จำรีบหรือเปล่าจำรีบจะได้จำรีบจะได้ ตำละตำละ
โอ้ครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ดีมากนะครับนี่กำลัง โอ้ไม้นี้ก็พอดีนะครับใช่ไหมครับสารบัดยิน
โว้กูจะมัน
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นปะไนใช่ไหมครับนี่
ปนาย
กัน กันนะครับ เข็ดทราย
คิดซา
ขี้ศพเพื่อนแล้วก็ตีนะเพื่อน
เรื่องตับเอาฮะ
ข้อเด้ซะปกติตับมันเลยเสืออยู่กึกเลยวะ
เรื่องเป็นไข้สีมือ
ป้าเตอ
เอาป่านะครับ
พี่เลยวงูพี่เลยวะ งูอะไรก่อนครับ
คนตาม
โอ้ยงูคนตับ พี่เลยวะ
ตาตะคุย
งูไปเลยวะ
แหว
งูคนตาตำเขาเสือ
บาดเขาบาดอีก
เสียมือพุ่นแล้วจึงดี แม่นบ่ โยโยโย อืมอืมโอ้แรงแรง แรงเกินครับโอ้ยฟเลี้ยวอะไรนะโอ้ย อ้าวมายินมายิน เอ้ย โอ้มายิน โอ้บ่ฮะนี่
โอ้ยน้ำลึกจะได้ บ้านจะไม่เบ้ฮะ
นี่ก็จะเป็นวันว่างๆของเรา แป๊ดใช่ไหมครับบยิน
เป็ดได้
โอ้บยินว่ายน้ำเป็นอยู่ใช่ไหม
โอ้ย โอ้เรียกสาว
โอ้ย
โอ้ย มาจาก ครับเกม อะไรครับฟีฟ่านะครับ ก็ แอด อะไรนะครับ แอด
เอ็ด
S E S G สี่ห้า นะครับ
เดเด
นะครับ
มีเกมให้เล่น
แอดไปเล่นเยอะๆมีเกมให้เล่นเยอะๆนะครับ
มีเกมให้เล่นมากมายใช่ไหมครับนี่
ครับ
เว็บนี้มีเกมไม่โกงนะครับผมเล่นง่ายได้จริง้
โอ จากถ้าบอกมาจากเออ
ส่งแบลดนะครับรับเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้นะครับบอกแอดมินนะนี่ เล่นง่ายจะจริงนะครับเกมนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการโฆษณา
ของแท้
ถ้าไม่มี เว็บนี้ก็ช่องเราจะไปไม่รอดใช่ไหมครับบยิน
ต้องอาจจะ
สปอนเซอร์จะดีนะครับผม
สปอนเซอร์ของเราสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ
ฟีฟ่านะครับ
โอ้บิดเมน
ไปเล่นเกมเยอะๆ
ก็อย่าลืม add ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ S E N G สี่
ว่าแล้วฮะ
ห้า นะครับก็
หน้าท่านได้
เอาเอาเอา เงี้ยเขากุกไม้เนอะ
โอ้ว้าว
เอาคลิปนี้อย่างไรครับคลิปนี้
ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ มาเรือตกเรือ
<laughs>
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้
ตกแหลก
เอาแบบต่ำมีแล้ว
เข้าไปด้วย
นี่มายิน <laughs> จบลงเพียงเท่านี้ครับ
แล้วนี้ครับ
ครับ ครับ
เออเตะเตะ
ไปเลือกแบบนี้ ไม่เอาหนูไม่ไม่ฮะ
ดูเพียงเท่านี้นะครับ ตาม เก็บเก็บ
จบเลยไหมจบคลิปด้วยนี้ ยิน
จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็ ก่อนจะจบก็ แอดไลน์นะครับ
แอดไลน์นะครับ แอดเกมครับ แอด S E N G สี่ห้า นะครับ
โอ้ครับจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แอด แอดไปเล่นกันเยอะๆนะครับถ้าไม่มีเว็บนี้ช่องเราก็อาจจะไปไม่รอดนะครับก็ S E N G สี่ ห้า นะครับลาไปก่อนนะวันนี้วันว่างๆของพวกเราครับสวัสดีครับ